ค่ะ
ซึ่งหนังสือที่เราหยิบมาวันนี้ต้องบอกว่าเป็นหนังสือที่มีทั้งภาพแล้วก็เนื้อหาประกอบกันนะครับ ภาพก็สวยเนื้อหาก็
ค่ะ ยกให้ดูนะคะ
ใช่ครับ หนังสือนี้ครับชื่อว่าซ่อนไว้ในสิม
อืม
กถึงฮนะครับในชีวิตของอีสาน
อืม
ซ่อนไว้ในสิม
ต้องอธิบายนิดนึงนะคะคุณผู้ชมถ้าเกิดอาจจะไม่คล่องภาษาท้องถิ่นนะคะภาษาอีสานก็บอกว่าคำว่าสิมเนี่ยแปลว่าโบสถ์
ถูก อืม
ที่อยู่ในวัดนะคะแล้วก็สิมเนี่ยมาจากคำว่าสีมาหรือว่าเสมาที่จะเป็นเขาเรียกว่าอะไรเป็นขอบเขตที่ระบุเอาไว้ว่าภายในพื้นที่เนี่ยตรงนี้คือโบสถ์ก็เลยสิมเนี่ยก็เลยมาจากแปลว่าโบสถ์นะคะ
อืม อืม ใช่ครับซึ่งวัฒนธรรมของคนอีสานเนี่ยครับก็จะมีการเขียนเล่าเรื่องราวชีวิตอยู่ในภาพตามฝาผนังโบสถ์ปกติเราจะเห็นภาพอยู่ข้างในโบสถ์ใช่ไหมอยู่ข้างในเป็นพระพุทธประวัติหรืออะไรต่างๆแต่คนอีสานเนี่ยก็จะเขียนอยู่ด้านนอกเลยเพราะว่าโบสถ์ของเขาค่อนข้างเล็กก็เลยเขียนอยู่ด้านนอกแล้วก็เป็นชีวิตของคนอีสานทั่วๆไปเขาเรียกว่าเป็นรูปแต้มคือเป็นรูปแต้มภาษาอีสานนะครับแล้วก็บอกเล่าเรื่องราวเนี่ยซึ่งจริงๆแล้วเนี่ยจะมีความน่าสนใจแค่ไหนถึงชีวิตนะครับแล้วก็สนุกสนานมากน้อยแค่ไหนเดี๋ยวลองไปติดตามเนื้อหากันในหนังสือครับ
อืม อืม ค่ะ อืมใช่ อืม อืม ค่ะ
อันนี้เนี่ยมันเริ่มต้นจากที่ว่าชอบจิตรกรรมพื้นบ้านอีสานมากๆมีชีวิตชีวานะคะแล้วก็ เลยไปถ่ายดูแล้วก็บอกไม่งั้นก็รวมความตั้งใจสองอย่างเข้าด้วยกันก็คือความที่อยากจะบอกเล่าชีวิตชาวบ้านแล้วก็อยากจะให้คนเห็นภาพจิตรกรรม ก็เลยตัดสินใจว่าเราไปอีสานก็แล้วกันมีชาวบ้านเยอะนะคะแล้วก็ทำวิถีชีวิตชาวบ้านด้านต่างๆอันนี้ก็เขาก็ถามว่าแล้วจะเรียงมันเป็นยังไงดีคือถ้าเล่าชีวิตชาวบ้านเนี่ยเล่าตั้งแต่ต้นจนจบไปเลยหรือว่ายังไงก็บอกไม่งั้นเอาแบบเพศ A to Z อะค่ะ ก็เอากอไก่ถึงฮอนกฮูกแล้วกัน แล้วก็บอกว่าที่จริงมันไม่ควรจะเป็นกอไก่ถึงฮอนกฮูกเพราะว่า คนอีสานภาพพวกนี้นะคะจะเป็นภาพที่เขียนตั้งแต่ ก่อนรัชกาลที่8เป็นส่วนใหญ่ นะคะรัชกาลที่6ที่4ที่5ที่6ที่7อะไรอย่างเงี้ยค่ะเพราะฉะนั้นเนี่ยสมัยนั้นเนี่ยเขาใช้อักษรไทยน้อย คราวนี้อักษรไทยน้อยคืออักษรหน้าตาแบบนี้ค่ะกระยิกกระยือที่เดี๋ยวนี้เราเรียกว่าอักษรลาว ใช่ไหมคะคราวนี้เนี่ยไทยน้อยเนี่ยถ้าเราจะเอาไทยน้อยมาจัดหมวดหมู่ไทยน้อยมี25ตัวเท่านั้นในเล่มนี้ก็เลยมี25เรื่องก็จะค่อยๆคิดไปแล้วก็จะทำให้ตัวหนังสือมันพยายามลงตัว ปกติก็จิตรกรรมฝาผนังทั่วไปจะเป็นพุทธประวัติเป็นหลักใช่ไหมคะและถ้าเป็นภาคอื่นๆเนี่ยก็จะเป็นพุทธประวัติกับ ทศชาติชาดก แต่ว่าของอีสานเนี่ยเป็นข้อยกเว้นพิเศษมีลักษณะพิเศษมากพุทธประวัติแทบไม่มี เขาไม่ค่อยสนใจพุทธประวัติเท่าไหร่เขาสนใจเรื่องเวสสันดร นะคะจะเป็นเรื่องเวสสันดรเป็นหลักแล้วก็ เรื่องราวในนี้เนี่ยก็มีทั้งความเชื่อมีนิทานนะคะคือมีเรื่องความเชื่อเกี่ยวกับพระมาลัยมีความเชื่อเกี่ยวกับเรื่องเวสสันดรชาดกเป็นนิทานพื้นบ้านเช่นสินไซ เป็นท้าวปาจินท้าวปาจิตนางอรพิมเนี่ยค่ะมันก็จะมีแบบนี้เรื่องวิธีชาวบ้านเนี่ยถ้าถามว่าชาวบ้านเขาเล่าไหมเขาไม่ได้ตั้งใจเล่านะคะจิตรกรรมพวกนี้ไม่ได้เป็นจิตรกรรมที่ออกมาเพื่อเล่าเรื่องวิถีชาวบ้านอย่างเช่นรูปที่เห็นเนี่ยค่ะที่เป็นหลักๆเนี่ยไม่ว่าจะเป็นที่นี่ที่ใหญ่ๆเยอะๆเนี่ยนะคะหรืออย่างที่นี่เนี่ย เขาก็ไม่ได้เล่าชีวิตเขา เขาเล่าเรื่องพระเวสสันดร แต่ว่าสิ่งที่เราเห็นได้ก็คือว่าคนที่แต่งตัวเนี่ยค่ะเขาจะแต่งตัวยังไง ก็แล้วแต่พื้นที่ใช่ไหมคะ อย่างผู้ชายเนี่ยเขาก็จะจำลองของจริงเนี่ยเขาก็จะสัก ก็เราก็จะรู้ว่าคนสมัยก่อนเนี่ยเขาสักนี่อันนี้ไม่ใช่ไม่หลายหลายคนคิดว่าเป็นผ้านุ่งของผู้ชาย บอกไม่ใช่นี่ไม่ใช่ผ้านุ่งนี่คือรอยสักบนขา เพราะฉะนั้นวิถีชาวบ้านเนี่ยเขาไม่ได้เล่าเรื่องของเขาเอง แต่เขาเล่าเรื่องพระเวสสันดร หรือเขาเล่าเรื่องพุทธประวัติ แล้วก็มันก็จะมีรายละเอียดในนั้นที่เราเห็นว่าอย่างในของเนี้ยทุกคนก็จะต้องมีแคน นะคะ แล้วก็จะเห็นว่าร่มเยอะมาก มันเป็นลักษณะที่คนบ้าคลั่งร่มกันมากเลยค่ะ ในสมัยรัชกาลที่ 6 ที่ 7 เป็นแฟชั่น ถ้าไปอีสานเนี่ย เป็นแฟชั่นร่มเลยทุกคนถือร่มหมด